นงหนง เจ้าดูไม่มีความสุขเลยเป็นเพราะอ๋องสู้หรือเปล่า
ระหว่างพวกเราเกิดความขัดแย้งขึ้น
ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนก็มักจะเป็นแบบนี้เป็นดั่งใจไม่ได้ทุกอย่างแต่เจ้าจำได้นี่ ไม่ว่าเวลาไหนที่ใดไม่ว่าเจ้าทำอะไรข้าสนับสนุนเจ้าเสมอ
ขอบคุณ แต่ร่างกายของท่านยังไม่หายดีไปพักผ่อนเถอะ นี่ยังเช้าอยู่ข้ากลับคนเดียวได้
ไม่เป็นไรเจ้ากลับอย่างปลอดภัยข้าถึงจะวางใจ
ไม่ต้องลำบากหรอก
ท่านอ๋อง
เสด็จอาจะมีอารมณ์สุนทรี มีถึงสองใบหน้าในการใช้ชีวิต
ฐานะท่านอ๋องไม่ใช่ฐานะที่ข้าตัดสินใจได้ แต่ชีวิตของคุณชายจีสุย เป็นสิ่งที่ข้าปรารถนา
ท่านอ๋อง
ไม่ต้องอธิบาย
อะไรนะผีไส้ถูกตีแตกแล้วเหรอ
ใช่ข้าเพิ่งได้ยินกับสองหูมาบอกว่าเสียนฮั่นหยุดพักสักหน่อยก็จะรุกรานไปที่จิวหลีแล้ว
นี่ เราจะทำยังไง
ปกติผู้ศัตรูนั่นจะสามารถเข้ามาตรงๆเช่นนี้ได้ยังไงเพราะแม่ทัพเจิ้นเป่ยสวามิภักดิ์สินะ
แม่ทัพเจิ้นเป่ยอะไรกันก็เป็นแค่กบฏเท่านั้นแหละน่าละอาย
ฮะได้ยินว่าฝ่าบาทกักบริเวณครอบครัวของแม่ทัพเจิ้นเป่ยแล้วแต่ไม่รู้จะมีประโยชน์ไหม
ท่านอ๋อง เมื่อครู่คนมากเกินไปข้าไม่สะดวกจะพูดแต่ที่จริงแล้ว ข้า
เจ้ารีบพักผ่อนเถอะ
ไม่ใช่นะ ปัญหาของเราครั้งที่แล้วยังไม่สะสางเลยถ้ายังไม่คุยกันความเข้าใจผิดก็จะลึกขึ้นเรื่อยๆ
สะสางเหรอ สะสางยังไง ข้าไม่ให้เจ้ายุ่งเรื่องหอหรูอี้เจ้าทำได้ไหม ข้าห้ามเจ้ากับคุณชายจีซุยใกล้ชิดกัน เจ้าฟังไหม ทั้งที่เจ้ารู้ว่าเสด็จอาคือคุณชายจีซุย แต่กลับไม่บอกข้า เจ้าเคยบอกว่าไม่ว่าเรื่องอะไร ก็จะไม่ปิดบังกัน เจ้าใกล้ชิดกับชายคนอื่น เคยคิดถึงความรู้สึกของข้าบ้างไหม อีกอย่าง ข้าเข้าไปในวังเฝ้าฝ่าบาท แต่กลับไม่ได้เข้าเฝ้า เสด็จพ่อเริ่มห่างเหินกับข้าทุกวันก็เป็นเพราะเจ้า อาจารย์ข้าอยู่ในอันตราย ข้ากลับทำอะไรไม่ได้ ทุกอย่างเป็นเพราะเจ้า ข้าเสียใจ
เสียใจอะไร
ที่แต่งกับเจ้า
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。